อันนี้ก็เป็นเครื่องมือใหม่ที่นำมาช่วยเราในการวินิจฉัยโรคให้ถูกจุด ให้ภาพให้รายละเอียดที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยที่ถูกต้อง เพื่อไปสู่การรักษาที่แม่นยำและเพื่อประโยชน์ของคนไข้ต่อไปค่ะ
อืมโทษทีจ้ารอนานไหม พอดีเหมือนพี่จะท้องเสียวันเนี้ยหลายรอบแล้วเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรเลยกิ๊กอะรอไม่นานหรอกแต่ว่าพี่อะไปกินอะไรแปลกๆมาเปล่าถึงท้องเสีย
ไม่นะตั้งแต่เมื่อวานพี่ก็ยังไม่ได้ทานอะไรแปลกๆเลยอะแต่ไม่เป็นไรแล้วแหละเอามาคุยงานกันต่อดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงนะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาอีกแล้ว แป๊บนึงขอตัวแป๊บเดียว
ได้ได้ได้ค่ะได้
สงสัยวันนี้ ต้องพอแค่นี้ก่อนอะพี่ว่าพี่ไม่ไหวหรอก
ไปพักก่อนก็ดีกิ๊กว่าพี่ไม่ค่อยไหวจริงๆอะ
มันเป็นแบบเนี้ยมาสองสามครั้งแล้วอะเดือนเนี้ย
กิ๊กว่าไปหาหมอดีไหมให้เขาตรวจให้ละเอียดแบบส่องกล้องแบบเนี้ยจะได้รู้ว่ามันเป็นสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็รักษาให้ตรงจุดไง
ส่องกล้องเหรอ
อืม
ไอ้ที่แบบเอาสายอะไรแหย่เข้าไปในคอแล้วก็ดึงเข้าดึงออกเงี้ยเหรออุ้ยไม่เอาหรอกน่ากลัวจะตาย
เดี๋ยวนี้มันมีกล้องขนาดเล็กเลยที่เล็กเหมือนใส่ไว้ในแคปซูลน่ะแล้วก็กลืนลงไปเขาเรียกว่าวิธีการตรวจด้วยกล้องแคปซูลพอเรากลืนลงไปแล้วนะเขาจะส่องให้เห็นหมดเลยว่าในระบบทางเดินอาหารของเราอ่ะเราเป็นอะไร
อืม อ๋อ ถ้างั้น กิ๊กไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ไหมอะพี่ไม่กล้าไปคนเดียวพี่กลัว
ก็ได้เดี๋ยวกิ๊กไปเป็นเพื่อนก็เห็นว่ากลัวไงก็เดี๋ยวพาไปจริงๆมันไม่น่ากลัวเลยนะ
อืม อืมอืม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ BangkokLife Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าหากว่าเราพบความผิดปกติในช่องท้อง ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะหรือว่าอาการท้องเสียเรื้อรังเป็นระยะเวลานานแบบนี้ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะคะ ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรจะไปพบแพทย์ให้ช่วยตรวจวินิจฉัยโรค รวมไปถึงจะได้ทราบสาเหตุ และวิธีการรักษาที่ถูกต้องตรงจุดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะวิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ได้ก้าวไปไกลมากๆแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การตรวจลำไส้เล็ก ซึ่งเป็นอวัยวะที่ตรวจพบความผิดปกติได้ยากค่ะ ในปัจจุบันนะคะทางโรงพยาบาลเมดพาร์คก็ได้นำเอาเทคโนโลยี การตรวจลำไส้เล็กด้วยการกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนำมาใช้ในการตรวจหารอยโรค และความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะรายการ BangkokLife Healthy Station นะคะเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงปณิดาปิยะจตุรวัฒน์นะคะท่านเป็นอายุรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลเมดพาร์คที่จะมาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะถามก่อนเลยว่าการตรวจลำไส้เล็กด้วยแคปซูลขนาดจิ๋วเนี่ยคืออะไรคะ
การส่องกล้องค่ะ ด้วยการตรวจด้วยแคปซูลเนี่ยเป็นนวัตกรรมล่าสุดค่ะ ที่เราใช้ในการวินิจฉัยตรวจระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะลำไส้เล็ก เนื่องจากลำไส้เล็กค่ะเป็นบริเวณที่อยู่ลึกสุดของทางเดินอาหาร
อืม
ยากต่อการเข้าถึง
ค่ะ
แล้วก็การส่องกล้องโดยทั่วไปเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวแคปซูลเองค่ะ
อืม
ก็จะมีกล้องตัวเล็กๆ เป็นตัวรับภาพขนาดจิ๋วค่ะ อยู่ที่ปลายกล้อง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้กล้องชนิดนี้สามารถตรวจเห็นความผิดปกติตลอดทางเดินอาหาร โดยถึงส่วนที่ลึกสุดคือลำไส้เล็กที่เรากล่าวถึงกันค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยแล้วอย่างนี้ตัวแคปซูลเนี่ยเขาคืออะไรคะขนาดประมาณไหนคะคุณหมอ
ตัวแคปซูลเนี่ยทำจากวัสดุค่ะ ขนาดบางเบา ขนาดไม่ประมาณสักเซนครึ่งถึง2เซนค่ะ
โอ้เล็กนิดเดียวเอง
ค่ะแล้วก็ปลายมนค่ะ ลักษณะคล้ายแคปซูลเหมือนแคปซูลยาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตัวตรงปลายเนี่ยก็จะมีตัวรับภาพเป็นกล้องค่ะ แล้วก็มีตัวกำเนิดแสง การตรวจก็ง่ายค่ะ
อืม
ก็คือคนไข้กลืนเข้าไป เพราะฉะนั้นตัวแคปซูลก็จะอยู่ในทางเดินอาหาร เริ่มตั้งแต่บริเวณปากของคนไข้ค่ะ แคปซูลก็จะลงไปเรื่อยๆ ดูในหลอดอาหาร
อา
กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กส่วนต้นลำไส้เล็กส่วนกลางส่วนปลาย
ค่ะ
จนถึงลำไส้ใหญ่ตลอดทางเดินอาหารเลยค่ะ โดยปกติและแคปซูลก็จะเก็บภาพเลยค่ะ 1 นาทีเนี่ยเก็บได้ 2 ภาพระยะเวลาการตรวจที่เขาเดินทางอยู่ในร่างกายเราก็จะประมาณสัก
อืม
8-12 ชั่วโมง ก็จะได้ภาพทั้งหมดประมาณสักเกือบ
อืม
50,000 ภาพเลยค่ะ
โอ้
หาตำแหน่งรอยโรคเพื่อในการวินิจฉัยค่ะ เมื่อได้ข้อมูลและเราก็จะนำภาพเหล่านั้นละค่ะ
อืม
มาตรวจหารอยโรคที่เราสงสัยค่ะ
โอ้ยฟังดูดีจังเลยรู้สึกว่าเอ้ยคือแค่กล้องขนาดเท่าแคปซูลจิ๋วมากเล็กนิดเดียวแต่สามารถช่วยหารอยโรคในร่างกายโดยเฉพาะบริเวณทางเดินอาหารได้ทีนี้ที่ถามต่อว่าถ้าสมมุติเราอยากจะตรวจด้วยวิธีเนี้ย มันต้องมีอาการของโรคยังไงมาบ้างเพื่อที่จะได้ตรวจวิธีนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
การตรวจด้วยกล้องแคปซูลเนี่ยจะเป็นอยู่ในความพิจารณาของแพทย์ระบบทางเดินอาหาร เนื่องจากว่าเป็นการตรวจส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหารอยโรคที่อยู่ในลำไส้เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โดยอาการคนไข้ที่มักจะได้รับการตรวจ ก็เนื่องจากอันที่หนึ่งเลยมีภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร ที่เราหาสาเหตุไม่เจอจากการส่องกล้องทั่วไป เราสงสัยว่ารอยโรคอาจจะอยู่ในลำไส้เล็ก
ค่ะ
อันที่ 2ก็จะเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะซีดหรือโลหิตจาง
อา
อาจจะไม่เห็นเลือดออกมาโดยตรง แต่สงสัยว่าอาจจะมีแผลมีรอยโรคอะไรอยู่ในลำไส้เล็ก
ค่ะ
เราก็ใช้กล้องในการตรวจดู
อืม ค่ะ
รวมถึงคนไข้ที่มีอาการปวดท้องเรื้อรัง ไม่ทราบสาเหตุ มีอาการท้องเสียเรื้อรัง
ค่ะ อา
รวมถึงกลุ่มคนไข้ที่สงสัยเรื่องเนื้องอกในลำไส้เล็ก แล้วเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยการตรวจภาพทางเอ็กซเรย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ธรรมดาหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
สุดท้ายก็นำมาใช้ในผู้ป่วยลำไส้อักเสบเรื้อรังค่ะ เพื่อประเมินความรุนแรงหรือรอยโรคในลำไส้เล็ก
ส่วนใหญ่เนี่ยก็แสดงว่าอาการความผิดปกติที่เกิดจากลำไส้เล็กซึ่งกล้องปกติตรวจไม่เจอก็ต้องมาใช้กล้องแคปซูลขนาดจิ๋วอันเนี้ยเพราะว่าสามารถตรวจได้ลึกสุดของลำไส้เล็กเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะเข้ารับการตรวจ
ค่ะ การเตรียมตัวไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนใหญ่และก่อนจะส่องกล้องค่ะ ก็จะเหมือนการเตรียมตัวก่อนส่องกล้องทางเดินอาหารทั่วไปที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารหรือลำไส้ใหญ่ ก็จะมีการเตรียมอาหารล่วงหน้า
ค่ะ
อาจจะให้กินอาหารเหลวล่วงหน้าสัก 1-2 วัน มีการกินยาระบายค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตามแพทย์สั่งอะค่ะ ก่อนที่จะส่องกล้อง ก็จะมีการงดน้ำงดอาหารประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงก่อนการส่องกล้อง
ค่ะ
จากนั้นก็มาที่โรงพยาบาลค่ะ เราก็จะเริ่มกลืนแคปซูล แคปซูลก็ กลืนด้วยตามด้วยน้ำเปล่า ระหว่างตรวจเนี่ยก็คนไข้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเคลื่อนไหวตัวเองได้ หลังการกลืนแคปซูลไปละประมาณสัก 2 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะให้คนไข้กินน้ำได้ จากนั้นประมาณสัก 4 ชั่วโมงก็จะเริ่มกินอาหารได้นะคะ
ค่ะ
แคปซูลก็จะเดินทางในร่างกายในลำไส้ของเราอย่างที่อยากไปแล้วก็ถ่ายออกจากอุจจาระไป การตรวจทั้งหมดก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก 8-12 ชั่วโมงโดยที่คนไข้
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันปกติ ไม่ต้องโดนยาสลบอะไรง่ายต่อการตรวจ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพ ได้ภาพที่ชัดเจน ได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำค่ะ
โอ้ฟังแล้วแบบน่าตรวจจังเลยอยากให้คุณหมอย้ำถึงข้อดีของการตรวจด้วยเจ้ากล้องแคปซูลนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทางเดินอาหารของเราเนี่ยยาวตั้งแต่กระเพาะอาหารจนถึงลำไส้ รอยโรคก็มีหลายตำแหน่งนะคะ แต่ว่า นอกจากการส่องกล้องทางเดินอาหารปกติแล้วเนี่ยณบางจุดเนี่ยเราหารอยโรคไม่เจอ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือใหม่ที่นำมาช่วยเราในการวินิจฉัยโรคให้ถูกจุด เพื่อให้เราเห็นตำแหน่งรอยโรคชัดเจนโดยเฉพาะในลำไส้เล็กให้ภาพให้รายละเอียดที่ชัดเจน
ค่ะ
เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยที่ถูกต้อง เพื่อไปสู่การรักษาที่แม่นยำ และเพื่อประโยชน์ของคนไข้ต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้สำหรับการตรวจด้วยวิธีนี้การใช้กล้องแคปซูลขนาดจิ๋วเนี่ยมันมีความน่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลมีความเสี่ยงอะไรตรงไหนไหมคะคุณหมอ
มีข้อควรระวังค่ะ ในคนไข้ที่มีภาวะที่จะมีลำไส้อุดตันหรือคนไข้เคยผ่าตัดมาก่อน
ค่ะ
เพราะว่าการกลืนแคปซูลอาจจะมีทำให้แคปซูลค้างอยู่ในลำไส้ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ
โอ้โหวันนี้ถือว่าได้รับข้อมูลความรู้มากมายเลยนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยไปไกลก้าวหน้ามากๆจริงๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเทคโนโลยีการนำเอากล้องแคปซูลขนาดจิ๋วเนี่ยมาส่องนะคะในบริเวณทางเดินอาหารของเรา ถือว่าเป็นตัวช่วยแพทย์ค่ะในการที่จะตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับแพทย์หญิงปณิดาปิยะจตุรวัฒน์นะคะอายุรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลเมดพาร์คที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ และในวันนี้ค่ะเวลาของรายการ BangkokLife Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าก็หมดลงแล้วนะคะก่อนจากการย้ำกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะคะวันนี้กุ๊กกิ๊กและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สัญญาเพิ่มเติม BLA Super Care คุ้มครองโรคร้ายแรง 6 กลุ่ม รวมทั้งหมด 47 โรค รับผลประโยชน์ทันที 100% เมื่อตรวจพบโรคร้ายแรงเป็นครั้งแรก และได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องสำหรับกลุ่มโรคร้ายแรงที่เหลือ รับผลประโยชน์สูงสุด 600% ให้คุณหมดห่วงทุกค่าใช้จ่ายในการรักษา กลุ่มที่ 1 กลุ่มโรคมะเร็งและเนื้องอก กลุ่มที่ 2 กลุ่มโรคเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดและผลสืบเนื่อง กลุ่มที่ 3 กลุ่มโรคเกี่ยวกับอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญ กลุ่มที่ 4 กลุ่มภาวะติดเชื้อหรือการบาดเจ็บร้ายแรง กลุ่มที่ 5 กลุ่มโรคร้ายแรงอื่นๆ กลุ่มที่ 6 กลุ่มโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นครั้งแรกก่อนที่ผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนประกันชีวิต หรือที่ปรึกษาการเงินทั่วประเทศที่ดูแลท่านอยู่ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center 02-777-8888 หรือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กรุงเทพประกันชีวิต www.bangkoklife.com หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ
นี่คือการจำลองการทำงาน ในวัฒนธรรมแบบเดิม
หมอคะหมอ
ไหวไหมข้างล่างทนนิดนึง
หาคนมาช่วยหน่อย
จะทำงานกันยังไงเนี่ย
มีหลายชั้นทำงานยาก
แล้วถ้าเมดพาร์คอยากเปลี่ยนกรอบวัฒนธรรมเดิมล่ะ
ที่เมดพาร์คเราทลายทุก layer เพื่อให้ทุกคนดูแลผู้ป่วยร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
แล้วจะเต็มประสิทธิภาพขนาดไหน เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ของเรา จะหาแนวทางการรักษาร่วมกันด้วยระบบทีมเวิร์ก เพื่อดูแลคนไข้ได้อย่างรวดเร็ว ให้การรักษาเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
MedPark Hospital เราออกแบบวัฒนธรรมของการรักษาที่เริ่มจากภายในองค์กร เพื่อส่งต่อความมั่นใจให้คนไข้ทุกคน
MedPark Hospital, redefining healthcare.